9 สัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่าคุณอาจจะเป็นโรคเบาหวาน 1. ปัสสาวะบ่อยค่ะ เมื่อมีปริมาณน้ำตาลในร่างกายมากนะคะ น้ำตาลส่วนเกินก็จะถูกขับออกทางปัสสาวะค่ะ จึงทำให้คนเป็นเบาหวานปัสสาวะบ่อย 2. หิวน้ำบ่อยค่ะ การปัสสาวะบ่อยก็ทำให้ปริมาณน้ำในร่างกายลดลงค่ะ จึงทำให้ร่างกายขาดน้ำ คอแห้งนะคะ ก็เลยหิวน้ำบ่อย 3. หิวบ่อยค่ะ คนที่เป็นเบาหวานนะคะ ร่างกายจะนำน้ำตาลไปใช้ได้ไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ จึงทำให้ร่างกายต้องการพลังงานค่ะ ก็เลยทำให้หิวบ่อยนั่นเองค่ะ 4. น้ำหนักลดค่ะ เนื่องจากร่างกายได้รับพลังงานจากอาหารน้อย ร่างกายนะคะก็เลยไปเอาไขมันมาย่อยสลายค่ะ ก็เลยทำให้น้ำหนักลด 5. แผลหายช้าค่ะ แผลหายช้านะคะ เป็นอาการที่พบบ่อยมากในผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน เนื่องจากน้ำตาลนะคะทำให้หลอดเลือดผิดปกติค่ะ แล้วก็ทำให้การไหลเวียนเลือดไม่ดีนะคะ จึงทำให้แผลหายช้านะคะ โดยเฉพาะแผลที่เท้าค่ะ 6. อ่อนเพลียค่ะ คนที่เป็นเบาหวานจะรู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายไม่มีแรงนะคะ เพราะว่าร่างกายได้รับพลังงานไม่เพียงพอค่ะ 7. ตาพร่ามัวค่ะ ซึ่งเกิดจากการคั่งของน้ำตาลในเลนส์ตาค่ะ จึงทำให้สายตาแย่ลง การมองเห็นก็ไม่ชัดค่ะ 8. คันตามผิวหนังค่ะ เหงื่อของคนที่เป็นเบาหวานนะคะ ก็จะมีน้ำตาลอยู่ค่ะ จึงทำให้ผิวอับชื้น แล้วก็อาจเกิดปัญหานะคะ ผิวหนังเป็นเชื้อราในร่มผ้าได้ค่ะ 9. ชาตามปลายนิ้วค่ะ เนื่องจากการไหลเวียนเลือดที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็ทำให้ปลายประสาทเสื่อมได้ค่ะ ถ้าใครคิดว่าตัวเองมีความเสี่ยงนะคะ หรือว่ามีอาการก็ให้รีบไปพบแพทย์นะคะ เพื่อทำการตรวจร่างกายเจาะเลือดนะคะ